วันนี้เราจะทำพริกกะปิปลาทู กันนะครับ ประกอบด้วย กระเทียม พริกขี้หนูสวนพริกแดงจินดา น้ำมะนาว น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บ กะปิ ลงมือตำเลยครับ ใส่พริกลงไปนะครับ ครก ตำให้ละเอียดเลยนะ ตำทีละครกเลยนะครับ ตำมะเขือชุบไข่ทอดเลยด้วยนะครับ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ใส่แป้งไปที่หน่อยนะครับแล้วก็ทอดให้มันเหลืองๆนะครับ ทอดดูวิธีทำต่อไปครับแค่นี้ครับ ทอดปลาทูด้วยนะครับวันนี้น้ำพริกกะปิปลาทู เราก็ตำเสร็จแล้วนะครับ สองครกครับ พริกกะปิครับ ตักใส่ เลยนะครับ ต้มหน่อไม้ใบยะนางครับหน่อไม้ซื้อมาเป็นท่อนๆนะครับมาหั่นเองนะ นี่ครับ ก็ใบยะนางถุงละ10 บาทเขาคั้นมาให้แล้ว หน่อไม้ก็โลละ60นะครับ ซื้อมาประมาณ7 ขีดครับ ซื้อมาโลนึงครับได้เหลือประมาณ7 ขีด ปอกแล้วนะครับ กับข้าววันนี้ครับน้ำพริกกะปิ ปลาทูครับ แล้วก็มะเขือยาวทอด ผัดถั่ว หมูสามชั้นนะครับ ไข่ต้ม ผักต้มนะครับ จะมีหน่อไม้ต้มใบยะนาง ไข่ต้ม กวางตุ้ง มะเขือปอกนะครับผักสด ต้องมีผักสดมะเขือนะครับแตงกวาครับ จะมีแตงกวาอย่างหนึ่งนะครับ ทานข้าวพร้อมกันครับเพื่อนๆข้าวโพดนะครับซื้อมาจากตลาดบางแคนะครับสีเหลืองนี่โล28นะ สีขาว30ครับสีขาวแพงกว่า ลองกินทั้งสองอย่างดูครับทั้งสองอย่างนี้ว่าไหนอร่อยกว่ากันนะครับทำไมสีขาวแพงกว่า ข้าวโพดนี้นะครับข้าวโพดนี้ครับต้มก็ได้นะครับ นึ่งก็ได้นะถ้าปอกแล้วนะครับ หรือจะ ถ้าไม่ปอกครับปิ้ง อร่อยเลยครับข้าวโพดพวกนี้ สีเหลืองนะครับข้าวโพดสีเหลืองเนี่ยปิ้งได้ เราใส่กระทะต้มเมื่อกี้นะครับกระทะต้ม มันล้นนะครับ ลงไปในเตา ใส่หม้อครับ ใต้ซึ้งเนี่ย ซึ้ง เอาหม้อที่ใต้ซึ้งมาต้มนะครับ ข้าวโพดสุกแล้วครับเนี่ยประมาณนี้ปิดเตาเลยครับ ใส่เกลือไปหน่อยนะครับ2ช้อนชา แล้วก็ปิดนะครับที่ใส่ไปแล้วเกลือ2ช้อนชา สุกแล้วครับตักกินได้เลยครับ